เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะว่าผักของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ไม่ได้รดน้ำผักนานมากเลยนะคะ ประมาณ สามสี่ อาทิตย์แล้วนะคะ สำหรับคนไทยนะคะ มือใหม่ที่ใครอยากจะมีอยากจะปลูกผักช่วงหน้าร้อนนะคะ แนะนำเลยนะคะ ให้ทำบ้านผักนะคะ หรือว่าทำซื้อพวกผ้ายางแบบนี้นะคะ มาทำก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นผลดีสำหรับผักไทยของเรานะคะ ผักไทยของเราไม่ค่อยทนหนาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ พริกของเรานะคะ มันก็จะเป็นแบบ อันนี้คือพริกกะเหรี่ยงนะคะ ตอนนี้มันเข้าหน้าฤดูใบไม้ร่วงนั้นนะคะ ตอนเช้าๆอากาศมันก็จะเย็นทำให้พวกพริก มันก็จะมี ที่มันเฉาบ้างแล้วก็ตายนะคะ มันก็จะเกิดขึ้นราแบบนี้นะคะ คือเราอันไหนที่มันขึ้นราเราก็จะตัดทิ้งนะคะ แล้วก็เอาไว้เก็บ เอาเข้านะเอาเข้าบ้านนะคะ อันนี้ก็คือเห็นไหมคะพริกตัวนี้มัน ก้านมัน ตรงนี้นะคะ คือก้านมันจะเหี่ยวแล้วนะคะ มันเฉาแล้วก็เชื้อรามันก็จะขึ้นนะคะ เชื้อรามันจะขึ้นแบบเนี้ย ที่มันเป็นเชื้อรานะคะ ตัดทิ้งก่อน ตัดออกหมดเลยดีกว่านะคะ ตรงนี้เดี๋ยวมันจะลามนะคะ เราต้องทิ้งไง เพราะว่ามันเป็นเชื้อรานะคะ เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวมันก็ จะแตกแขนงออกมานะคะ เดี๋ยวมันก็จะแตกแขนงกันออกมาเองนะคะ แล้วก็พวก เอ่อ ถ้าเกิดว่าเป็นดอกนะคะ เป็นดอกหรือว่าเป็นอะไรพวกนี้ที่มัน นี่นะคะ ถ้าเกิดว่ามันแห้งมันเหี่ยว มันเป็นเชื้อราเราก็เด็ดทิ้งให้หมดนะคะ ไม่ต้องเก็บไว้ เดี๋ยวมันจะลามนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเชื้อรามันลามไปทั่วหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้กินปีหน้าค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปตัดแต่งกิ่งพวกพริกนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าบ้านนะคะ พอเราเอาพวกที่มันก้านที่มันที่มันเกิดเชื้อรานะคะ ที่ที่มันโดนอากาศหนาวนะคะ มันจะเหี่ยวแล้วก็เกิดเชื้อรานะคะ พอเราออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาเด็ด ใบของมันนะคะ ใบพริกนะคะ เราจะเอาใบเหลืองๆทั้งหมดให้ออกให้หมดเหลือแค่ไม่กี่ใบนะคะ เพื่อมันเลี้ยงต้นของมันนะคะ มาเด็ดเลยนะคะ เด็ดใบมันออกเลยนะคะ ใบเหลืองๆนะคะ ก็จะเก็บไว้ประมาณสักสองสามใบนะคะ เพื่อให้มันเลี้ยงลำต้นของมัน ช่วงนี้ใบมันเหลือง มันอาจจะเหลืองเยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วง ที่ฤดูใบไม้มันจะร่วงแล้วนะคะ ใบไม้มันร่วงแล้ว มันก็จะเหลือง ไม่ใช่แค่ต้นพริกนะคะ ต้นไม้ทั่วๆไปมันก็จะเหลืองนะคะ เหลืองทุก เหลืองทุกต้นนะคะ ยิ่งยิ่งยิ่งพริกนี่เป็น เป็นผัก เป็นผักของเมืองไทยนะ เป็นผักของประเทศแถบฤดูร้อนนะคะ มันก็จะไม่ค่อยทนอากาศหนาวสักเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องบำรุงรักษามันเป็นพิเศษด้วยนะคะ ต้นพริกเนี่ยนะคะ อันนี้คือมันออกผลแล้วนะคะ แต่ผลมันจะไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์มากนะคะ เพราะว่ามัน ออกผลในช่วงที่อากาศมันเริ่มหนาวนะคะ ปีหน้านะคะ ช่วงหน้าร้อนปีหน้าดอกเออดอกและผลมันก็จะออกสวยมากกว่านี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเด็ดใบมันออกเยอะๆนะคะ เพราะว่ามัน มันจะช่วย save นะคะ save ให้ ต้นของมันต้นต้นพริกนะคะ มีชีวิตรอดนะคะ นี่นะคะสำหรับพริกที่เราเอ่อเด็ดใบมันออกหมดแล้วนะคะ เอ่อก็จะเหลือแค่ ไม่กี่ใบเพื่อจะให้มัน สังเคราะห์แสงนะคะ เพราะว่าเราจะซื้อเอ่อไฟไฟสังเคราะห์แสงมานะคะ เพื่อมาใส่มาติดไว้ช่วงหน้าหนาวนะคะ เพื่อไม่ให้ต้นพริกมันตายนะคะ อันนี้เราก็ตัดทิ้งนะคะ ต้นเนี้ย เราตัดแต่กิ่งที่มันเป็นเชื้อราออกนะคะ มันอย่างต้นนี้ด้วยนะคะ ก็มันต้นเดียวกันนะคะ แต่ว่ามันแตกกิ่ง พริกกะเหรี่ยงนี่มันมีข้อดีนะคะ ถ้าเกิดว่ามันโตนะคะ มันก็จะแตกกิ่งออกนะคะ แตกกิ่งออกเยอะนะคะ สามสี่ก้านนะคะ ในต้นเดียว ถ้าเราจะตัดทิ้ง สักต้นหนึ่งนะคะ ตัดตัดทิ้งสักกิ่งหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันไม่ตาย ถ้าเกิดว่าเราออกมาหน้าร้อนปีหน้านะคะ พวกกิ่งพวกนี้นะคะ กิ่งกิ่งที่เราตัดออกไปเนี่ย มันก็จะเกิดยอดนะคะ ยอดมันก็จะแตกกิ่งออกมาอีก ก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็จะมีต้นมะเขือด้วยนะคะ เอ่อต้นผักที่มัน เซนซิทีฟมากกับอากาศหนาวนะคะ อากาศนิดๆหนาวๆนิดๆหน่อยๆนะคะ ต้นมันก็จะ เหมือนต้นนี้นะคะ ต้นมันก็จะไหม้นะคะ แล้วก็จะ เกิดเชื้อรานะคะ แล้วก็ตายไปนะคะ เราก็จะเด็ดทิ้งเหมือนกัน ต้นไหนที่มันเกิดเชื้อราเราก็จะเด็ดทิ้งนะคะ แล้วเราก็จะเอาเข้าไปไว้ในบ้านนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ วันนี้อากาศดี แต่ว่ามัน ก็เข้าเอ่อ หน้าใบไม้ร่วงแล้วนะคะ อากาศมันก็จะหนาวๆช่วงเช้า ก็อากาศตอนเช้าๆก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปด องศานะคะ ก็ถือว่าหนาวแล้วนะคะ ว่าเดือนหน้านี้นะคะ ใบไม้มันก็จะร่วงหมดแล้วนะคะ ใบไม้ตามเขานะคะ ดูนะคะ ถึงเดือนพฤศจิกานะคะ พฤศจิกาช่วงนี้ก็จะเป็น หิมะก็จะเริ่มโปรยๆแล้วนะคะ เราจะไม่เน้นให้มันสวยงามนะคะ ผักของเราจะไม่เน้นให้สวยงาม หรือว่าจะกิน จะกินผลออกดอกออกผลไม่ใช่นะคะ คือเราจะแค่ประคับประคองเอ่อให้มันอยู่รอดจนถึงปีหน้านะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันจะออกดอกออกผลปีนี้ก็ก็ปล่อยให้มันออกนะคะ ก็พอได้เก็บเกี่ยว ถ้าเกิดว่ามันออกก็ออกไปนะคะ แต่เราจะไม่เน้นบำรุงรักษาจนสวยงามนะคะ เราจะเน้นแค่ประคับประคอง ให้ผักมันไม่ตายจนจนรอดจนถึงปีหน้านะคะ ค่ะนี่นะคะ แล้วก็เราเก็บ พวกพริกนะคะ พริกแล้วก็มะเขือต้นมะเขือนะคะ ที่เราจะเอามาเก็บไว้ในในบ้านนะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะก็ทำ เอ่อทำผ้ายางคลุมไว้นะคะ เพราะว่า เอ่ออยู่ในบ้านนี้มันจะอยู่ในชั้นใต้ดินนะคะ อากาศมันก็จะหนาวนะคะ แล้วก็ เราก็จะซื้อไฟนะคะ ซื้อไฟมาใส่ อันนี้คือ เป็นไฟสำหรับเอ่อ ต้นไม้นะคะ เป็นไฟ เป็นไฟ ยู วี นะคะ สำหรับ ให้ต้นไม้มัน สังเคราะห์แสงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะแนะนำให้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะแนะนำต้นพริกนะคะ เมื่อเราปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะ อันนี้นะคะ คือต้นนี้เลยนะคะ เมื่อ คือปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะ ต้นมันก็ไม่สวยไว้ในบ้านก็ เอ่อเพลี้ยนี่ขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ดูดูลูกมันสิคะดกมากเลยเป็นพวงเป็นพวง ไม่รู้ว่าเรียกพริกอะไรนะคะ มันจะออกเป็นพวงนะคะ ก็ไม่ทราบนะคะว่าชื่อว่าพริกอะไร แต่มันออกเป็นพวงนะคะ ดู คือขอแนะนำนะคะสำหรับเอ่อพี่ๆเพื่อนๆคนไทยนะคะ ที่มาอาศัยอยู่ในประเทศสวีเดน แล้วก็อยากจะปลูกพริกปลูกมะเขือกินเองก็ ปลูกได้ตามนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า เราปลูกปีนี้ แล้วพริกเรากำลังออกดอกออกผลอย่างเงี้ย เราก็พอถึง ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ มันจะหนาวแล้วเราก็ เอาเข้าบ้านได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้มันตายแล้วก็ปลูกใหม่อีกทีปีหน้า เราไม่จำเป็นต้องปลูกหลายรอบนะคะ ต้นนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะ คิดว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดมันพริกมันสุกเริ่มสุกนะคะ จะเก็บแล้วก็ปีหน้าก็จะทิ้งแล้วจะไม่เอาแล้วนะคะ แต่สำหรับพริกพวกนี้นะคะ พริกพวกนี้คือพริกพริกกะเหรี่ยงนะคะ ลูกมันจะใหญ่ๆแล้วก็เผ็ดๆนะคะ ลูกมันจะใหญ่ๆอวบๆนะคะ เผ็ดๆลูกมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็เริ่มเป็นลูกแล้ว บางต้นก็เริ่มเป็นลูกแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเอาไว้ข้างนอกนี่ก็คือตายหมดเลยนะคะ อาทิตย์หน้านี่ตายหมดเลย เพราะว่าอาทิตย์หน้านี้อากาศมันก็จะลง อากาศมันอุณหภูมิมันก็จะลดลงมากเลยนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ